การที่มีคนคนหนึ่งไปกล่าวหาว่าอีกคนหนึ่งไปด้อยค่าประเพณีวัฒนธรรมอื่นผมว่ามันไม่แฟร์นะครับพวกคุณต้องดูบริบทที่เขาพูดด้วยนะครับดูภาพรวมทั้งหมดเวลาเขาพูดด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปจับประเด็นเรื่องราวบางตอนของเขาแล้วก็เอามาวิจาร์ว่าเขาเป็นด้อยค่าเนี่ยผมว่ามันไม่แฟร์นะครับผมว่ามันเป็นการไปกล่าวหาเขานะครับแล้ทํำให้คนที่นับถือประเพณีวัฒนธรรมนั้นเนี่ยเข้าใจเขาแบบผิดๆนะครับ ผมว่าทาพฤติกรรมแบบนี้ผมว่าไม่เหมาะสมนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปฟังดูครับแล้วล่าสุดคืออะไรรู้ไหมครับตุณจีนผมก็เป็นคนเชื้อสายจีนนะครับตุนจีนคือวันปีใหม่ของคนจีนเพื่อเป็นการรวบรวมญาติมาแล้วก็มาไหว้เจ้าแจกอาหารกันนะครับพบกันและสิ่งที่เกิดขึ้นคือความปลองดองความสมัรสมานสามาัคคีแล้วคุณพูดมาได้ยังไง นะอย่ามาบอกว่าโลกสวยไหวแล้วสบายใจไหวแล้วเป็นสิรีมงคลไหวตามประเพณีผู้ญาตายายมึงไหวเพราะห้องรู้อ,อ,อยากรวยไม่อยากถูกหวยจุดทูบจนหมดดอกอย่ามาตอแหลรู้สิครับว่าคนสอนทำเนี่ยได้ข่าประเพณีของคนจีนและผมอยากถามต่อนะครับว่านอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมพวกท่านทําอะไรอยู่ครับขอให้คนสอนทำเพียงคนเดียวเนี่ย มาได้ค่าวัฒนธรรมคนไทยทั้งไทยเพชรไทยพราหมณ์ไทยจีนนะแล้วใช้ด้อยคำผู้รุสวาสแล้วพวกท่านทำอะไรอยู่นะทำไมไม่ปรามบ้างนะครับปล่อยให้คนคูเดียนมาทำลายและอยากจะถามกระสู่สาธิกาด้วยนะครับว่ากระสวงสาธิกาเนี่ยปล่อยให้คนคนนี้เข้าไปอบรมในโรงเรียนใช่ครับเวลาอบรมมาพูดดีแต่เวลาไปไล่สตรพูดกูพูดมึง แล้วเด็กมันติดตามไปดูในไล์เนี่ยมันก็เอาตามพูดคูพูดมึงสอนให้ลูกพูดคูพูดมึงกับพ่อแม่เนี่ยมันใช้ได้ที่ไหนแล้วก็อยากจะถามถึงกรรมธิการการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรและคณะกรรมธิการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะวัฒนธรรมวุฒิสภาทำอะไรกันอยู่ครับนี่แหละครับ ไม่รู้ว่าไปฟังเขาจบหรือเปล่านะครับแล้วก็มากล่าวหาว่าเขาไปด้อยค่าเทศการของคนอื่นเนี่ยฮะผมว่ามันทําให้อีกคนนึงดูไม่ดีทันทีเลยนะครับเขาอธิบายในเรื่องการไหว้ของตุจีนไว้ว่าการไหว้ตุจีนเนี่ยปปะเพณีที่ดีอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไหว้เนี่ยไหว้พ่อแม่ไหว้ผู้มีพระคุณไหว้วันพระบรรุษแล้วระลึกนึกถึงท่านนึกถึงพระคุณของท่านเขาพูดในเชิงนี้แล้วเขาก็บอกว่าการไหว้เนี่ยไหว้เพื่อ ขอพรขอโชคขอลาบเนี่ยมันไม่ถูกต้องแล้วการฆ่าสัตว์แล้วนํามาไหว้มันก็ไม่ถูกต้องเพราะพระพุทธศาสนาเขาไม่ได้สอนไว้เขาพูดในเชิงนี้อ่ะทั้งหมดทั้งมวลที่เขาพูดมาเขาหมายถึงอะไรเขาสื่อแบบไหนเขาไม่ได้ด้อยค่าเขาไม่ได้ด้อยค่าเทศกาลจุดจีนเขาไม่ได้ด้อยค่าเลยต้องไปฟังให้หมด แล้วอีกคนหนึ่งก็ไปฟังบางช่วงบางตอนมาแล้วก็มากล่าวหาว่าคนอื่นด้อยค่าเนี่ยผมว่ามันเป็นการใส่ร้ายเขานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเราไปฟังบางช่วงบางตอนที่อาจารย์เบียร์พูดถึงเทศกาลจุดจีนครับขยันใส่ร้ายกูจริงๆกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกับว่าจ่าอะไรกันนักหนาพูดจริงก็รับไม่ได้เถียงไม่ได้ก็ตีโพยตีพายมึงเถียงกูให้ได้สิ กูเห็นแต่ละคนจะมาโวยวายอะไรกับกูว่าได้ค่านั่นได้ค่านี่เพราะว่าเถียงกูไม่ชนะก็เลยไปตีโพยตีพายหาเหตุผลมาเถียงกูไม่ได้หาเหตุผลเอาศักดิ์ศรีความจริงมาพูดไปได้ก็เลยตีโพยตีพายเริ่มใส่ร้ายป้ายสีกูพอเวลาเถียงกูไม่ชนะก็ด่ากูมันเถียงความจริงยังไงอ่ะกูไปได้ค่าตุดจีนตรงไหนกูยังไม่ได้พูดเลยว่าตุดจีนอะไรยังไงไม่ดียังไงกูไม่ได้พูดถึงเทศกาลตุดจีนเลยกูพูดถึงเรื่องการไหว้กูไปได้ค่าตุดจีนตรงไหน เทศกาลกุดจีก็มีหลายอย่างที่ดีนี่หลายอย่างไม่ดีกูก็พูดสิการฆ่าสัตว์มันมีมันดีเหรอผู้ธดเจ้าสอนมึงเหรอถ้ามึงคิดว่าการฆ่าสัตว์ไปไหวแล้วดีมึงก็ลาออกจากศาสนาไปสิกูพูดผิดต,ตรงไหนล่ะกูพูดประเด็นเรื่องการไหวกูไม่ได้พูดเรื่องเทศก,กาลกุจีนคนจีนหลายคนไม่ไหวจุดจีนมึงรู้กันหรือเปล่าเพื่อนกูหลายคนเป็นคนจีนแต่ไม่มีใครไหวจุจีนเพราะมันเป็นจีนยุบใบ มันไหว้คือมันไปเดินไปไหว้พ่อไหว้แม่มาที่มีชีวิตอยู่เอาเงินไปให้เขาเอาต้าเจียไปให้เขาเหง่เหง้ไล้ใช้ไล่เหลียวใช้สีตัวทั้งสูงสูงวยพรพ่ออวยแผนแม่โกงอาม่าเอาเงินไปให้เขาไปกราบไปไหว้ระลึกถึงบุญคุณการที่เดินทางไปหาโคตรเง่าสกสาราที่ตายไปแล้วเขาเดินไปเคารพศพไประลึกนึกถึงไปทําบุญให้กับญาติสาโลหิต กไปทาบุญอุทิศบุญกุศลให้กับญาติสาวเรหิตไม่ใช่ไปนั่งไหวอยู่ใครพอใจในไหวในการไหวก็ไหวไปใครไม่อยากไหวไม่ต้องไหวมันเป็นแล้วแต่การตัดสินใจอาจารย์แค่พูดเป็นหนึ่งในตัวเลือกว่าไม่ต้องไหวไม่มีความจําเป็นแต่ใครมีความจําเป็นก็ไหวไปสิมันเป็นอะไรอ่ะไม่เข้าใจใครอยากไหวก็ไหวกูไม่ได้ห้ามนี่แต่การบูชาการไหวอย่าไปไหวเพื่อให้สัตว์เยรฉานล้มตาย พราะถ้าเรามีเจตนาทําให้สัจจฉาล้มตายเพื่อนําไปสู่การไหว้นั่นจะนําไปสู่จะกบําเนิดจดรฉาและเปรตวิสัยเห็นไหมครับเพื่อนเพื่อนครับไม่มีการด้อยค่าแต่อย่างใดเลยนี่ครับอยู่ดีๆก็มากล่าวหาว่าเขาไปด้อยค่าวัฒนธรรมอื่นเห็นไหมครับแล้วที่ท่านไปเรียกร้องหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ให้มาลุกขึ้นมาปามเขาหน่วยงานที่ท่านเรียกร้องเขาก็มองแล้วว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์เบียร์พูดมันไม่ได้ทําอะไรเสียหายให้กับวัฒนธรรมอื่นเลยเขาพูด เขาพูดว่าเรื่องการไหว้ไหว้ไหว้วที่ถูกต้องคือไหว้แบบไหนไหว้เ<ว>พื่อลึกนึกถึงผู้มีพระคุณเขาไม่ได้มาร้องแห้แรกแหกกัะเจิงเหมือนท่านหรอกครับบอกแล้วถ้าท่านอยากทําอะไรความคิดของท่านท่านก็ทำไปเลยท่านไม่ต้องไปเรียกร้องให้คนอื่นหน่วยงานราชการต่างๆมาทําตามท่านหรอกเขาคิดของเขาเองได้ครับเขาเป็นถึงข้าราชการนะครับเขาคิดเองได้ครับเขามีความรู้ความสามารถพอครับเขามีวิจารยณที่มากพอครับ ท่านจะทําอะไรท่านไปเลยอย่าไปเรียกร้องเลยเขามองว่าอาจารย์เบียร์ก็พูดถูกเออแล้วคนที่เขานับถือเทศกาลจุดจีนเขาเขาไม่ได้มีอะไรออกมาเดือดร้อนเลยว่าอาจารย์เบียร์ต้องไปว่าไปด้อยค่าวัฒนธรรมเขาไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีใครก็ออกมาร้องแรแ่งแฉกันเิงเหมือนท่านหรอกครับท่านอยากทําอะไรท่านทําของท่านไปเลยไม่ต้องไปเรียกร้องให้คนอื่นมาทําตามท่านหรอกนะครับเนาะทมนี้แหละไม่มีใครเขาด้อยค่ากันหรอก